คลิปนี้ก็จะมาทวนเรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบเบอร์โทรแล้วก็แปลงไฟล์เบอร์นะครับ อันนี้ก็รวมกับการใช้โปรแกรมแปลงไฟล์ของผมนะครับ สมมุติเรามีเบอร์โทรนะครับ จะยกตัวอย่างสักสองตัวอย่างแล้วกัน อ่า สมมุติเรามีเบอร์โทรแบบนี้นะครับ อันดับแรก ควรจะก๊อปเบอร์โทรเปล่ามาก่อนนะครับ ลบแล้วก็เลื่อนเซลล์ขึ้น ส่วนที่ควรทำก็คือเอารายการที่ซ้ำกันออกนะครับ มันจะพบค่าซ้ำอยู่ สองพันหก นะฮะ ที่เหลือก็มาตรวจสอบความถูกต้องของเบอร์โทรครับ เช่นอันนี้ก็มีแปลกๆก็แค่กด Ctrl แล้วก็ S นะฮะ แล้วก็กดสิ่งที่มันแปลกนะฮะ อย่างเช่น ขีดอย่างนี้นะฮะ แล้วกดคำว่าแทนที่ทั้งหมดนะครับ ถ้ามันไม่หายแนะนำให้ก๊อป ก๊อปนะครับ ไปวางไว้ที่ Notepad นะครับ กด Ctrl H เหมือนกัน แล้วก็กดสิ่งที่จะลบนะครับ ก็มาวางคืนในนี้นะฮะ แล้วเรามาไล่ตรวจสอบเบอร์แปลกปลอมนะครับ อันดับแรกเบอร์ฐานไม่ครบนะฮะ ถ้าอยากให้ง่ายก็ ให้เราคุมให้หมดนะครับ แล้วก็เติมศูนย์เข้าไป จัดการรูปแบบเซลล์แล้วก็ General แล้วก็ใส่ศูนย์สิบตัวนะฮะ แล้วกดตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากได้เบอร์ที่มันเรียงตัวกันแล้วก็ให้ทำการสับที่อยู่เบอร์นะครับ โดยการใช้สูตร เท่ากับ rand วงเล็บปิดวงเล็บเปิดนะฮะ enter แล้วก็ดับเบิลคลิกที่มุมขวาตรงช่องนี้นะฮะ แล้วกด เอฟ เก้า ครับ เพื่อมันสับที่อยู่ แล้วก็คลุมคอลัมน์ A ไว้ แล้วกด Z ถึง A A ถึง Z แค่นี้ก็จะได้เบอร์โทรที่สมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวดูจำนวนเบอร์โทร แปดพันหก เห็นไหมเบอร์มันจะติดสูตรก็ให้เรามา เวลาอะไรมันผิดปกติให้เราคุมแล้วก็กด Ctrl S นะฮะ S ฉุนะฮะ แล้วกด Replace All นะฮะ ส่วนอันนี้ก็ Ctrl H Replace All ถ้าอยากตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้อง โยนไปโยนมาระหว่าง Notepad กับอันนี้นะฮะ ส่วนนี้ก็ลบ วิธีลบช่องว่างก็กด Ctrl S เหมือนกันนะครับ มันจะมีคำว่าค้นหาทั้งหมดนะฮะ คลิกที่อันนี้แล้ว Ctrl S แล้วค้นหาทั้งหมด แล้วกดลบ อ่ะ ก็จะลบช่องว่างนะครับ ถ้าอยากใส่ศูนย์ก็เหมือนเดิม ตัวจำนวนเบอร์โทรก็ไม่ต้องสับนะครับ พอดีเราสับไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วใจความสำคัญ ถ้าอยากแก้ไขง่ายให้โยนมา Notepad แล้วก็คุมแล้วก็ค้นหาเอานะ พวกแปลกๆก็ตรวจดีๆพวกฟันหนูช่องว่าง ส่วนช่องว่างก็แค่ Control H แล้วก็กดค้นหา แล้วก็คลิกที่ช่องว่าง มันก็จะเลื่อนดูว่าตรงไหนเป็นช่องว่าง แล้วเราก็กด Control อย่างนี้ มันก็จะมีคุมทั้งแถว แล้วเราก็เลือกลบ แล้วก็เลือกทั้งแถว มันก็จะลบช่องว่างที่เราคุม สมมติเราได้เบอร์โทรมาแล้วนะครับ ผมจะไปใช้โปรแกรมผมแปลงไฟล์นะครับ ตัวโปรแกรมผมมันจะรองรับ คอลัมน์ที่มีคำว่า phone นะฮะ phone ตัวใหญ่นะ P ตัวใหญ่ แล้วทำการเซฟเป็น ซี เอส วี นะครับ อันนี้จะข้ามเรื่องการตรวจสอบและการแปลงและการสับที่อยู่นะฮะ จะแปลงไฟล์แล้ว แล้วก็บันทึกเป็น ผมจะเลือก Desktop นะครับ แล้วเลือกนามสกุล ซี เอส วี comma นะฮะ อันนี้ก็ใส่เป็นวันที่นี้จะได้ แค่นี้ แล้วก็ปิดนะฮะ ส่วนอันนี้ก็ ใช้แล้วก็ปิดแล้วกัน ตัวโปรแกรมผมมันต้องสร้างโฟลเดอร์ไว้ รองรับด้วยนะครับ จะแปลงไฟล์ละสามร้อยนะครับ อ่า แล้วเปิดโปรแกรมแปลงขึ้นมาครับ สำหรับโปรแกรมแปลงก็มีขายนะครับ ผมมีหลายเวอร์ชันทั้งเวอร์ชัน ใน Chrome แล้วก็ เวอร์ชันในคอมนะฮะ แล้วเวอร์ชันออนไลน์ ก็แค่เลือกไฟล์ครับ เมื่อกี้เซฟไว้เดสก์ท็อปนะฮะ ก็เลือกไฟล์ ซี เอส วี เซฟไว้นะฮะ แล้วก็ Open แล้วเลือกโฟลเดอร์ที่จะบันทึกนะครับ เลือกสามร้อยแปลงยี่สิบสอง select folder เลยแปลงสามร้อยแล้วก็พิมพ์สามร้อยนะครับ แล้วกดแปลงไฟล์ แค่นี้ก็เสร็จละ จะได้ ไฟล์ VCF แบบง่ายๆ พร้อมกับการตรวจเบอร์ที่ถูกต้องนะครับ พิมพ์สามร้อยยี่สิบสอง เพื่อจะเป็นการเรียงนะครับ ต้องคุมก่อนนะครับ ค่อยกด เอฟ สอง เพื่อจะเปลี่ยนชื่อ ก็ประมาณเท่านี้นะฮะวิธีการแปลงไฟล์แบบมีโปรแกรมนะฮะ แบบไม่มีโปรแกรมผมจะไม่ได้สอนนะ เพราะว่ามันเก่ามากแล้ว ทุกวันนี้มีโปรแกรมแปลงขายนะครับ ซึ่งผมเขียนเองนะฮะ เป็นโปรแกรมถาวรไม่มีการเติมเงินใดๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ